เพราะเขาโดนกันมาแล้วไง <laughs> เออ ไม่ใช่ไม่โดนนะก็โดนกันมาแล้ว เออ มันโดนกันมาแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็เลยระแวงกันอยู่นะ เออ จะไม่พยายามจะไม่เอ่ยชื่อ แล้วก็ไม่พาดพิง พยายามจะไม่ อ่า พูดเลี่ยงๆเอา ว่าง่ายๆ พูดเลี่ยงๆ บาลีเอา เออ ไม่ จะไม่พูดเยอะ ก็จะได้ มันจะได้ไม่เอาผิดได้ไง เออ นะ ไม่ใช่ฝั่งโน้นอ่ะนะ ปัจจุบันนี้ฟาดกันเละเลยนะครับ ทางโน้นอ่ะ เออ <laughs> ใส่กันเละเลยนะฮะ เออ เป็นเพื่อนกันนี่ มัน มันไม่ใช่มีเป็นเพื่อนที่แท้จริงนะ ไอ้พูดได้เลยอ่ะ วิบากกรรมนะลงแล้ว บอกตรงนะ เออ เล่นงานช่างใหญ่นะ เล่นงานช่างใหญ่ก็ด่ากันมาก่อนนะครับ ด่านู่นด่านี่ แต่ตอนเนี้ย ตัวเองก็หาเพื่อนไม่มีแล้ว เออ แต่ละคนไม่มีเพื่อนอ่ะ แต่ละคนนี่เป็นศิลปินเดี่ยวกันทั้งนั้นเลยนะ เออ ไม่ค่อยมีเพื่อน มีแต่เพื่อน เอฟ ซี แต่ว่าเพื่อน อ่า อินฟูไม่ค่อยมี อ่า ไม่ค่อยมีกันเพราะอะไร มันจ้องจะเล่นงานกันเนี่ย อ่า ผิดไม่ได้ และอีกอย่างก็คือเอา เอาอดีตออกมาครับ เอ่อ ลากไส้อดีตออกมากันที่สาวไส้อ่ะ <laughs> เขาเรียกสาวไส้ เออ สาวไส้ให้กากินนะ เอามันก็รู้หมดสิใช่ไหมล่ะ เออ รู้หมดสิว่า เอ่อ อะไรเป็นยังไงตรงไหนใช่ไหม เออ รู้หมดแล้วตอนนี้ เอ่อ ใครเอาเงินใครมานะครับ เออ ใครไป อ่า รับเงินเข้ามา เอาไปทำอะไร ผลประโยชน์อะไร เคยรับปากไว้ว่าจะทำอะไรยังไง คราวนี้ไม่ทำ มันจะกลายเป็น กลายเป็นหลอกลวง เอฟ ซี นะครับ อ่า หลอกลวง เอฟ ซี เฮ้ย มึงเข้ามาทำไม ฮะ มึงเข้ามาทำไม ก็ไปอยู่กับลูกสิ โอ้โห มึงนี่ นะ ไปอยู่กับลูกไป เออ ไม่ต้องมาอยู่นี่ ย้ายไปแล้ว นะ เมื่อนอนนี่ไม่ได้หรอกไปนอนกับลูกลงไป โอ้โห แม่ แมวสาวนะครับ มีลูกก็จะทิ้งลูกจะมานอนที่นี่ไม่ได้ เออ ไปนอนกับลูกนู่น รู้ไหม อืม แม่ ตายสินะครับ ลูกไม่มีนมกินก็สวัสดีสิแมวอ่ะใช่ไหมล่ะ เออ ลูกไม่มีนมกินแม่จะหนีแล้วนะ แม่จะลันล้า เออ มันไม่ใช่ไง ไม่ถูกแนวแล้วนะครับ เออ นี่แหละ เอฟ ซี นะก็ดูเอา แย่นะแมวเนี่ยนะบอกตรงแล้ว เดี๋ยวจะต้องให้มันไปอยู่ที่วัดซะแล้วล่ะ ดูท่าทางมันแล้วเนี่ย มันไม่ค่อยสนใจลูกมันเท่าไหร่แล้วเนี่ย เออปล่อยไม่ได้โดยลูกมันตัวเล็กอยู่นะครับ มันไม่ใช่ มันดูแลตัวเองไม่ได้แล้วลูกมัน อืม คุณกันหานะครับ คุณบานเย็นนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ อืม คุณสมใจนะครับ สวัสดีครับผมคุณช่างบอยนะครับ สวัสดีครับผม คุณดวงนภาด้วยนะครับ นิตยานะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม คุณนี่นะ เอฟ ซี นะครับ ก็ว่ากันนะครับ ตอนนี้ก็ครอบครัวนี้ก็ไม่ค่อยเป็นมิตรกันเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี นะเออแล้วก็ YouTube ฝั่งเดียวกันก็แทบจะหาเพื่อนกันหาหาความเป็นเพื่อนกันไม่ได้เลย ตอนนี้นะ เออเข้าเข้าหากันไม่ได้แล้ว มองหน้ากันไม่ติดอ่าเห็นไหมผิดพลาดเกิดความผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย ก็มีปัญหามีประเด็นตลอดนะ เอฟ ซี เห็นไหมมันก็จะเป็นลักษณะนั้นลำบากบอกตรงว่าลำบากนะครับ เอฟ ซี ลำบากมาก อืมทำยังไงก็ไม่ได้ เอฟ ซี นะครับผมอ่ะนี่แหละ ก็ต้องทนนะครับนะเออพูดกันอย่างอื่นไม่ได้ก็ต้องทนแล้วล่ะ ตอนนี้นะครับฮุนเซนประกาศนะครับ เอฟ ซี นะครับเออมันกินไม่ได้ มันเพิ่งออกเมื่อวานนะนะ <laughs> นะ มันกินไม่ได้ลูกมันอะกินอาหารไม่เป็น มันกินเป็นแต่นมอย่างเดียวตอนนี้เออ มันจะกินได้ยังไงเมื่อเมื่อ ในเมื่อมันเพิ่งออกตาไม่ลืมเลย เอฟ ซี แม่มันจะทิ้งมันซะแล้วอ่ะ เออ มันแม่มันเป็นแม่แม่แม่สาวไง เออ มันยังเลี้ยงลูกไม่ดีเลย มันมันสู้สู้ไอ้แม่เก่ามันไม่ได้นะ แม่เก่า เออมันเลี้ยงลูกเก่ง เลี้ยงลูกดีด้วย ดูแลลูกดีมากๆ แม่มันอะแต่อันนี้มันเหมือนลูกมัน มันเป็นแม่สาวไง แม่แม่วัยรุ่นอะ <laughs> หมดไม่มีความรับผิดชอบเลยอะพูดง่ายๆนะไม่มีความรับผิดชอบเลย เออ มันต้องมีความรับผิดชอบสิ นี่มันไม่ไม่รู้สึกเลยต้องอุ้ม วันนี้ก็อุ้ม อุ้มมันเข้าไปให้ลูกมันกินนม เออถ้าไม่ถ้าไม่อุ้มมันไปเนี่ย มันก็จะไม่ นะ ไอ้คันที่จะเอามาเอามาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่ เอฟ ซี นะเดี๋ยวลูกมันโตขึ้นก็ระเบิดระเบิดแล้วที่นี่เอาจริงๆนะ เออไปเลยมึงไปนอนกับลูกไปให้ลูกกินนมไป นะ เออไปอยู่กับลูกนู่นไป ดีไหมไปอยู่กับลูกนู่นมานอนนี่ไม่ได้หรอก อืม ไปนอนกับลูกนู่นไป นี่แหละนะครับ มันมันเพิ่งคลอดมาเมื่อวานนี่เองยังหัดกินไม่ได้หรอกต้องให้มันกินนมแม่จนกว่าประมาณเดือนสองเดือนนู่นแหละให้มันให้มันกินนมจนมันโตอ่ะ แล้วมันถึงจะกินแล้วไอ้ไอ้ไอ้สองตัวนั้นที่มันโตแล้วเนี่ยนะเออมันก็โตขึ้นมาแล้วล่ะตอนนี้มันกินข้าวเป็นแล้วอ่ะ เออกินข้าวกินอะไรเป็นแล้วมันก็โอเคแล้วไม่มีปัญหากินนมมั่งไม่กินนมมั่งก็ไม่เป็นไร เออสบายมันแล้วตอนนี้ เพราะอะไรมัน มันไม่จำเป็นต้องกินนมได้ตลอดใช่ไหมมันกินทั้งข้าวกินทั้งนมแม่ก็สบายมันไปแค่นั้นเอง มันมันมันรอดไปแล้วแต่ไอ้สี่ตัวนี้มันยังไง มันยังไม่ขนาดนั้นนะครับ มันยังต้องใช้ระยะเวลาเป็นเดือนๆน่ะถึงมันจะโตขึ้นน่ะถึงมันจะกินอาหารได้ อืม แล้วมันก็ไม่มีใครดูแลจริงๆแม่มันต้องให้ความอบอุ่นแก่ลูกตลอดนะ อืม เออให้ความอบอุ่นมันไม่ค่อยสนใจลูกเท่าไหร่ไม่เหมือนอีตัวหนึ่งนะครับ ไอตัวแรกเนี่ยโอ้โหดูแลลูกดีมาก พอกระท่อมพังเนี่ยมันคาบลูกหนีเลยสัญชาตญาณมันพาลูกหนีไปอยู่ที่อื่นเลยคิดดูก็แล้วกัน เออ ไปเลยมึงไปเลยไป ไป ไป ให้มันไปแล้ว อืม ให้มันไปอยู่กับลูกมัน เพราะว่าต้องฝึกมันไว้อะจะให้มาอยู่ด้วยกันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะมันไม่ใช่ตัวเดียวเนี่ยโอ้โหต้องสี่ตัวก็พังพินาศสิ <laughs> เออนะพังนี่แถวนี้ไม่เหลือหรอกแมวก็รู้แล้วมันลุยแหลกถ้ามันโตขึ้นมันแหม เราไม่ต้องอยู่กันไม่ได้หรอกพูดง่ายๆเรากับแมวเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับไม่ได้รักมันขนาดนั้น เราเลี้ยงเพราะความสงสารนะครับ เออเลี้ยงเพราะมันมันมาอยู่กับเราถึงเลี้ยงถ้าไม่งั้นแอดไม่เคยไปขวนขวายหามันมาเลี้ยงนะมันมาอยู่เอง ทั้งหมาทั้งแมวนั่นแหละนะครับ อ่ะก็ว่ากันไป อ่ะก็เข้าสู่เรื่องแล้วกันนะครับเข้าเข้าสู่เรื่องเลย อ่าฮุนเซนนะครับประกาศกล้องเลยนะครับบอกว่า ถ้านักการเมืองไทยนะครับไม่เข้าข้างเขานะ เขาก็จะแฉให้หมดนะครับว่าใครเนี่ย เอาเงินมาไว้ที่เขมรมั่งนะเขาจะแฉให้หมด อ่าถ้าไม่เข้าข้างเขา เขาจะแฉว่ามีใครบ้างที่เอาเงินไปฝากไว้ที่นั่นนะครับ <laughs> นะเขาขู่แล้วนะเออเขาจะยึด เออเขาขู่แล้วว่ามีนักการเมืองที่ไหนบ้างเอาเงินไปฝากไว้ที่นั่น นะเขาขู่นักการเมืองไทยแล้วถ้าไม่เข้าข้างเขานะเขาจะแฉ อ่า นะ อดีตท่านนายกก็เลยก็เลยไปเปยว่ามึงอย่ายึดของกูนะเว้ยเพื่อน <laughs> นะ เอออย่ายึดนะเว้ยเออเห็นไหม เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใคร เอาเงินไปฝากไว้ที่เขมรเนี่ยมีใครบ้าง เอออยากจะรู้เหมือนกัน อ่ะ พอมีเรื่องมีราวก็จะยึดเงินเขาละนะโอเคไหมไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลนะเออ ก็ให้มันแฉไปเลยใช่ไหม <laughs> เออมันแฉเราไม่ได้มีปัญหาไงใช่ไหมล่ะเออแต่นักการเมืองเขาจะโอเคไหมล่ะเออต้องถามอย่างนั้นนักการเมืองเขาจะโอเคไหมเออเราจะได้รู้ไปด้วยไงแต่ว่านักการเมืองเขาไม่โอเคนะสิ เออถ้าไม่โอเคก็จะเข้าข้างเขาไง เออมันเหมือนถือไพ่เหนือกว่าตอนนี้เขมรนะเออ จะได้รู้ใช่ไหมให้มันแฉเลย ก็นี่ไงนะครับก็นี่ไง นักการเมืองเขาจะยอมไหมล่ะเออเขาไม่ยอมหรอก เอฟ ซี แอดว่าเขาไม่ยอมหรอก เออ ใช่ไหม เขาไม่ยอมหรอกแอดพูดได้เลยแหมถ้าแฉมันก็รู้หมดสิว่าเป็นใครอ่ะใช่ไหมโอ้โหพอรู้ก็ทัวร์มาเลยล่ะครับงานนี้ ใช่ไหมล่ะอันนี้มันถือว่าทำลายบ่อนทำลาย ประเทศเลยนะเนี่ย ถูกไหมแล้วแล้วก็ต้องถามตรวจสอบว่าเงินคุณเอามาจากไหนอีกล่ะคราวนี้อ้าวละงาวนี้ อ่าเอาแล้วนะครับคราวนี้ จะทำยังไงล่ะ ใช่ไหม เออถ้าก็ตรวจสอบทิศทางเงินมาเนี่ยคุณเอาเงินจากไหนมาคุณมีเงินเดือนเท่านี้เท่านี้แล้วคุณเอาเงินที่ไหนมา เอาไปเก็บซ่อนไว้อยู่ที่นู่นน่ะนะเออนั่นแหละ ปัญหาก็ต้องเกิดแล้วนะครับ เออสรุปแล้วเนี่ยนักการเมืองไทยเนี่ยกี่คนก็ไม่รู้นะครับเอาเงินไปฝากไว้ที่เขมรเนี่ย เออเยอะนะแอดว่า เอาไป เอาไปลงทุนมั่งนะครับเอาไปฝากไว้ที่นู่นมั่งคือ ถ้าตัวเองนะครับ เอฟ ซี ถ้าตัวเองอ่า เดินทางผิดพลาดหรือตัวเองมีเรื่องราวมีคดีที่ต้องหนีเขาก็หนีไปอยู่เขมรไงอะ แล้วก็ไปต่อประเทศที่สามอีกเห็นไหม เออถ้าไม่มีปัญหาก็ไปต่อประเทศที่สามได้อีกสบายๆนะเออเป็นไง พูดง่ายๆว่า ฮุนเซนเนี่ยกุมความลับของนักการเมืองไทยเนี่ยไว้เพียบเลย นะกุมความลับไว้เยอะมาก เหรอ ต้องรีบบอกแฉเลยใช่ไหมจะได้ยึดอำนาจง่ายๆ <laughs> เอาอย่างนั้นเลยไหม นั่นนะสินะใช่ไหม นักการเมืองนี้จะสู้ประชาชนอืม หรือ จะสู้ประชาชนใช่ไหม ก็ทำยังไงได้ก็เขามันมาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เอฟ ซี เออมันมาเป็นแบบนั้นอยู่แล้วมันก็ต้องว่ากันไปตามนั้น อืมมันมันทำอย่างอื่นไม่ได้หรอกตอนนี้ เอฟ ซี บอกได้เลย ทำอย่างอื่นไม่ได้ ก็ต้องว่ากันไปตามขบวนการ เอฟ ซี อืมมันชัดเจนอยู่แล้ว เออ คุณ คุณทำมานะครับเอ่อคุณ อ่าเอาเงินมาจากไหนใช่ไหมล่ะอ่าเงินสะอาดหรือเปล่านะเอาไปทำแบบนั้น ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ เพราะว่าเอาเก็บเงินไว้ที่นี่มันไม่ได้ไง เอฟ ซี นะมันอันตราย <laughs> เอาเงินไว้ที่นี่มันไม่ได้อันตรายไงเขาก็เลยเอาไปทำเอาไว้เก็บไว้ที่นู่นไงที่นู่นมันปลอดภัยมีปัญหาปุ๊บก็ไป เออมีประเด็นมีอะไรก็หนี เออ เข้าออกช่องทางธรรมชาติแล้วก็ไปต่อประเทศที่สามที่สี่ได้เพราะว่าถ้ามีเงินเนี่ยมันไปต่อได้อยู่แล้ว เออไปไปอยู่ต่างประเทศชิวๆ เงินเยอะแยะใช้ชาตินี้ก็ไม่หมดคดีความก็เอาไปฟอกขาวซะ เออคดีความก็ไม่มี <coughs> ใช่ไหมนี่ก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ เอฟ ซี